ฟังเรื่องผีก่อนนอนตอน5ทุ่ม EP 2 วารีกับเพื่อน3คนได้หัวข้อทำรายงาน โดยจะไปถ่ายทำวิดีโอประกอบกันที่วัดป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งไปกันตอนกลางคืน ตอนนั้นก็3ทุ่มกว่าทางไปวัดค่อนข้างลำบาก เพราะเป็นวัดป่า ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองวารีไปกับเพื่อน4คนเป็นผู้หญิงทั้งหมด วารีนั่งหน้าคู่กับคนขับอีกสาวนั่งข้างหลัง พอดีวารีเห็นร้านค้าข้างทางโดยมีลุงแก่ๆยืนอยู่ จึงบอกเพื่อนที่ขับรถให้จอดถามทางลุงคนนั้นทำหน้าแปลก แล้วถามย้ำว่าจะไปวัดกันหรือให้ขับตรงเรื่อยๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเจอแยกให้เลี้ยวขวา ก็ไม่มีใครเอะใจอะไรสาวๆก็คุยกันเพลินตลอดทางจนไปถึงสี่แยกมีป้ายเขียนว่าทางไปวัดโดยชี้ไปทางซ้าย สาวๆก็ลืมคำที่ลุงบอกว่าให้เลี้ยวขวาก็เลี้ยวไปทางซ้ายตลอดทางก็เป็นป่ารกทึบ วารีมองเห็นผู้หญิงใส่ชุดดำเดินอยู่ข้างหน้า ก็คิดจะให้คนขับจอดถามทางเพราะก็ขับมาไกลมากแล้ว ทำไมไม่ถึงสักทีแต่ก็ต้องเปลี่ยนใจ เพราะคิดว่าผู้หญิงชุดดำนั้นคงมางานศพและคงใกล้ถึงวัดแล้ว พอขับเลยผู้หญิงคนนั้นไปเพื่อนสองคนข้างหลังก็กรีดขึ้น จนวารีตกใจหันไปมอง เห็นเพื่อนก้มหน้ากอดกันแน่นตนก็เริ่มใจคอไม่ดี และเมื่อเธอหันไปอีกทีเห็นผู้หญิงชุดดำคนเดิมยืนอยู่ข้างทางและมองมาที่วารีตลอดเวลา วารีไม่กล้าบอกคนขับเพราะกลัวคนขับรถสติแตกจึงเงียบไปพอสักพัก มองเห็นพระองค์หนึ่งกวักมือเรียกเข้าไปในวัดเพื่อนของวารีจึงเล่าให้พระฟังว่า
พอพวกหนูหันไปมองข้างหลังรถ ก็เห็นเด็กสองคนเลือดเต็มหน้าเลยค่ะหลวงพ่อ
เกาะหลังรถอยู่เลยกรีดส่วนวารีเองก็เล่าฟังแต่คนขับรถนั้นบอกว่าไม่รู้สึกตัวตั้งแต่เจอลุงคนนั้นแล้วขับมาได้ยังไงก็ไม่รู้ พระรูปนั้นจึงบอกว่าทางที่มาเป็นทางผีผ่าน มีวิญญาณอยู่เยอะมากใครหลงเข้ามาไม่เคยจะมีใครเคยรอดเลยสักราย ยังดีที่พวกเรามีของดีในรถเราตัดสินใจนอนในรถเพราะเดี๋ยวก็เช้า พอเช้ามาก็ไปตามหาพระรูปเมื่อคืนที่เจอ แต่ปรากฏว่าทุกคนยืนยันว่าไม่มีพระที่ลักษณะแบบนั้นอยู่ที่นี่เลยสักองค์ เรื่องที่สองเรื่องบ่อน้ำผี ตอนสมัยที่ปอนเป็นเด็กปอนได้มีโอกาสได้ไปเที่ยววัดแห่งหนึ่งที่ต่างจังหวัด โดยตอนใกล้จะค่ำเด็กๆก็ชวนกันเล่นซ่อนแอบ โดยปอนก็ได้เป็นคนไปแอบ เพื่อนคนที่หาก็หันหน้าเข้าต้นไม้แล้ว เขาก็นับก่อนออกตามหาเพื่อน ปอนเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งไปทางหลังวัดแล้ว ลงไปในบ่อน้ำที่ถมดินแล้ว ปอนจึงตามลงไปแล้วบอกให้เด็กผู้หญิงคนนั้นปิดฝาบ่อเอาไว้ เพื่อนจะได้หาไม่เจอแล้วก็บอกว่าเพื่อนคงตามไม่เจอแล้วแล้วเขาก็ถามเด็กคนนั้นว่าเธอชื่ออะไรเหรอ เธอก็บอกว่าชื่อทับทิมสองคนคุยกันไปเรื่อยๆจนปอนเผลอหลับไปตื่นมาอีกทีก็มืดสนิทปอนจึงพูดว่า
นี่ก็มืดแล้วเพื่อนเพื่อนคงหาเราไม่เจอแล้วแหละออกไปข้างนอกกันเถอะ
แต่ไม่มีเสียงตอบปอนจึงเปิดฝาบ่อขึ้นก็พบว่าตัวเองอยู่ในบ่อคนเดียว จึงรีบออกจากบ่อไปพอวิ่งเข้าไปที่วัดก็ได้ยินเสียงพ่อแม่เรียกแม่หันมาเห็นปอนก็วิ่งเข้ามากอด แล้วถามว่าไปไหนมาปอนก็เล่าทุกอย่างให้ฟังสรุปคือปอนหายไป2 วัน 2 คืนเลยทีเดียว แล้วหลวงพ่อก็บอกให้ทุกคนเดินไปที่ป่าช้าหลังวัดแล้วไปหยุดที่โกศเก็บกระดูกของเด็กหญิงที่ชื่อทับทิม เมื่อปอนเห็นก็ร้องไห้ตกใจหน้าซีดขาวหลวงพ่อบอกว่า
เจ้าหนูทับทิมน่ะมันตายไปนานหลายปีแล้ว ทางวัดเนี่ยก็เลยปิดฝาท่อนั้นไว้ เพื่อไม่ให้เด็กๆลงไปเล่น ถ้าพวกโยมชอบพรุ่งนี้มาฟังกันใหม่นะ แล้วเดี๋ยวอาตมาจะมารอพวกท่านอยู่ที่นี่นะ เรามีนัดกันเหมือนเดิม เวลา5 ทุ่ม ฟังเรื่องผีก่อนนอน วันนี้นอนหลับฝันดีนะทุกคน